การตั้งครรภ์ การคลอดบุตร และการดูแลเด็ก ต่อไปนี้จะอธิบายขั้นตอนเกี่ยวกับบริการที่เกี่ยวข้องกับการตั้งครรภ์ การคลอดบุตร และการเลี้ยงดูบุตร เมื่อทราบว่ากำลังตั้งครรภ์ ให้แจ้งไปที่ศูนย์ดูแลเด็กในเขตที่อาศัยอยู่ ขอรับคู่มือสุขภาพแม่และเด็ก คู่มือสุขภาพแม่และเด็กมีข้อมูลที่จำเป็นสำหรับการตั้งครรภ์ การคลอดบุตร และการดูแลเด็ก ใช้แอปคู่มือสุขภาพแม่และเด็ก ซากะ พริโกะ ด้วย นอกจากมีข้อมูลทั้งหมด 12 ภาษา แล้วยังสามารถสร้างแอปพลิเคชันบางอย่างได้อีกด้วย จะได้รับบัตรช่วยเหลือการเงินตรวจสุขภาพก่อนคลอด พร้อมกับคู่มือสุขภาพแม่และเด็ก กรุณาใช้บัตรทุกครั้งเพื่อรับการตรวจสุขภาพก่อนคลอดตามวันที่นัดหมายไว้ เงินช่วยเหลือค่าคลอดบุตรจากการเข้าประกันสุขภาพ เมื่อคลอดบุตรแล้วจะได้รับเงินช่วยเหลือ 500,000 เยนเป็นค่าคลอดบุตรจากการเข้าประกันสุขภาพ ขั้นตอนการสมัครดำเนินการได้ที่โรงพยาบาลที่กำหนดคลอดบุตร หากเข้าระบบบำนาญแห่งชาติ เมื่อคลอดบุตรจะได้รับการยกเว้นการจ่ายเบี้ยประกันในช่วงระยะเวลาหนึ่ง กรุณาพกคู่มือสุขภาพแม่และเด็กติดตัวไปด้วย เมื่อไปที่ว่าการอำเภอหรือที่ศูนย์พัฒนาชุมชนเพื่อยื่นคำร้อง การแจ้งเกิด เมื่อคลอดบุตรแล้วให้ไปยื่นคำร้องการแจ้งเกิดที่ว่าการอำเภอ ภายใน 14 วันนับจากวันที่เด็กเกิด สมัครขอรับเงินสงเคราะห์บุตรด้วย นอกจากนี้สามารถไปสมัครขอรับสถานภาพการพำนักได้ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองภายใน 30 วัน ไปลงทะเบียนแจ้งเกิดได้ที่สถานเอกอัครราชทูต ณ กรุงโตเกียวหรือสถานกงสุล ข้อดี หากได้รับคู่มือสุขภาพแม่และเด็ก และตรวจสุขภาพสตรีมีครรภ์แล้ว ก็สามารถตรวจสอบได้ว่าเด็กในครรภ์มีการเจริญเติบโตดีหรือไม่ ค่าใช้จ่ายการคลอดบุตรจะลดลง หากไปยื่นเรื่องทำตามขั้นตอนแล้วจะได้รับของขวัญเพื่อสนับสนุนการคลอดบุตรและการดูแลเด็ก ให้คำปรึกษาเรื่องการเลี้ยงดูเด็ก ในประเทศญี่ปุ่นมีบริการต่างๆสำหรับการเลี้ยงดูบุตร ซึ่งการใช้บริการบางอย่างไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย หากมีคำถามหรือข้อวิตกกังวลใดๆ กรุณาปรึกษาได้ที่ศูนย์สนับสนุนการดูแลเด็กในแต่ละเขตใกล้บ้านได้ หากไม่เข้าใจภาษาญี่ปุ่นสามารถติดต่อขอล่ามแปลภาษาได้ที่กกไซโคริวราวจิ ตรวจสุขภาพทารก การฉีดวัคซีน จะมีจดหมายแจ้งจากที่ว่าการอำเภอเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคและการตรวจสุขภาพ เด็กๆสามารถเข้ารับการตรวจสุขภาพและฉีดวัคซีนป้องกันโรคได้ตามวัยที่เหมาะสมโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย การตรวจสุขภาพเด็กทารกสามารถทำได้ที่โรงพยาบาลหรือสถานที่ที่ได้กำหนดไว้ และสามารถฉีดวัคซีนได้ที่โรงพยาบาล กรุณาติดต่อโรงพยาบาลโดยตรงเพื่อนัดหมายการฉีดวัคซีน กรุณาให้ความระมัดระวัง อาจเสียค่าใช้จ่าย ค่าตรวจสุขภาพทารก และค่าฉีดวัคซีนป้องกันโรคสำหรับทารกที่มีอายุเกินกำหนด ข้อดี สามารถรับการตรวจสุขภาพและฉีดวัคซีนป้องกันโรคสำหรับเด็กได้ฟรี ข้อควรระวัง หากเด็กมีอายุเกินกำหนด จะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น สามารถตรวจสอบได้ที่เด็กมีการเจริญเติบโตตามปกติ และความเสี่ยงในการเจ็บป่วยลดลง กรุณาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ว่าการอำเภอ หรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่คู่มือการใช้ชีวิต Sagamihara 国際交流ラウンジ มีข้อมูลข่าวสารที่เป็นภาษาต่างประเทศให้ชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในเมือง Sagamihara